สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับวันนี้ผมจะพูดถึงนโยบาย เงินกู้ ของกลุ่มพลังสหกรณ์ นะครับปีที่แล้วครับเรามีนโยบาย โครงการ ให้เงินกู้กับสมาชิกเพื่อที่ไปปลดหนี้สินจากภายนอกตามนโยบายของรัฐบาลอัตราดอกเบี้ย สี่จุดเจ็ดห้า ซึ่งตอนที่เราเสนอในช่วงของการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเนี่ยก็ถูกปรามาส ว่าไม่มีทางทำได้ นะครับแต่เมื่อเราได้รับการเลือกตั้งจากสมาชิกเมื่อปีที่แล้วเกือบยกทีมขาดขาดไปคนเดียวเนี่ย สิ่งที่แรกที่เราทำก็คือผลักดันโครงการนี้ พร้อมๆกันเรื่องของการเอารถโมบายกลับคืนมา ทำทันทีครับในเดือนมีนาคมเพื่อจะจ่ายให้ทัน เดือนเมษายน สมาชิกจำนวนมากก็มาใช้สิทธิ์กู้โครงการนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นการลบคำสบประมาทหรือปรามาสส่วนในปีนี้ครับ ในนามกลุ่มพลังสหกรณ์เรามีนโยบายเกี่ยวกับการให้เงินกู้แก่สมาชิก เช่นโครงการเงินกู้ ห้าแสน เพื่อให้สมาชิกกู้แล้วไปใช้ ช่วงสงกรานต์ ท่านจะได้กู้แล้วเอาเงินไป กลับบ้าน ไปเยี่ยมญาติให้พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือว่าไปใช้เพื่อที่จะ ใช้ในช่วงของสงกรานต์นะเรามีโครงการให้เงินกู้ ช่วงสงกรานต์ ห้าแสน อัตราดอกเบี้ย สี่จุดเจ็ดห้า แล้วเรายังยังมีนโยบายอัตราดอกเบี้ยทางเลือก ที่ต่ำกว่า สี่จุดเจ็ดห้า ครับ เช่นถ้าหากว่าท่านต้องการดอกเบี้ยที่ต่ำกว่านี้ ไม่ต้องเอาเงินเฉลี่ยคืนได้ไหม แต่ลดตั้งแต่แรกเลยดอกเบี้ยต่ำกว่า สี่จุดเจ็ดห้า นะครับ ให้แน่นอนแล้วนอกจากโครงการนี้นะครับเรายังมีโครงการเงินกู้หนึ่งล้านบาทโดยใช้ทุนเรือนหุ้น หรือเงินรับฝากมาค้ำประกันกับสหกรณ์ อัตราดอกเบี้ยก็ เช่นเดียวกัน นะครับมีทั้งอัตราดอกเบี้ยปกติและอัตราดอกเบี้ย ทางเลือก ที่ไม่รับเงินเฉลี่ยคืน นะนอกจากนั้นเรายังมีโครงการเงินกู้เพื่อที่จะกู้ไปเพื่อที่จะไปลงทุนในระบบโซล่าร์ นะครับซึ่งในปัจจุบันนี้ หลายท่านนะครับก็กู้เงินธนาคารนะครับหรือว่าหารายได้จากส่วนอื่นไปซื้อโซล่าร์เพื่อจะไปติดตั้ง เราก็มีโครงการเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่ประหยัด ค่าไฟในอนาคต แล้วก็นอกจากประหยัดค่าไฟในแต่ละเดือนแล้วเนี่ยยังจะมี ไฟเหลือที่สามารถที่จะขาย ให้กับกฟน.ได้ เราก็มี ทางเลือกให้กับสมาชิกสามารถที่จะกู้เงิน จากโครงการเงินกู้อันนี้เพื่อที่จะไปติดตั้งโซล่า เซลล์นะครับเพื่อที่จะประหยัดทั้งค่าไฟแล้วก็ยังมีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเป็นโครงการเงินกู้นะครับที่เราพยายามที่จะตอบสนองความต้องการของกลุ่มสมาชิกกลุ่มหนึ่ง ที่ยังเห็นว่า กู้เงินกับสหกรณ์กู้ง่ายดอกเบี้ยถูกและยังได้เงินเฉลี่ยคืน เพราะฉะนั้นนะครับ กลุ่มพลังสหกรณ์เราก็มีโครงการเงินกู้ นะครับที่จะรับใช้พี่น้องสมาชิกซึ่งพิสูจน์ได้จากปีที่แล้วที่ผ่านมาเราทำได้จริง ทำมาแล้ว นะครับทำทันทีแล้วก็จะทำต่อไป นะครับกลุ่มที่บอกว่าทำไม่ได้ เราทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วเพราะว่าบุคลากรของเราทุกคนนะเราคัดสรรคนที่มีคุณภาพ มีความรู้มีประสบการณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สหกรณ์ออมทรัพย์เป็นสถาบันการเงินเหมือนกับธนาคาร เราจึงต้องคัดคนที่เหมาะกับงานหรือ put the right man to the right job นะฮะไม่ใช่ใครก็ได้มาสมัคร มาบริหารเงินบริหารเงินของสมาชิก สี่หมื่น กว่าล้านครับไม่ใช่ใครก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผู้สมัครของเราตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์เจ็ดทุกคนถ้าดูประวัติดูคุณภาพดูโปรไฟล์และถ้าเปรียบเทียบกับกลุ่มอื่นๆแล้วผมเชื่อว่าท่านตัดสินใจได้เลยนะครับวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นี้นะครับท่านมีนัดกับกลุ่มพลังสหกรณ์เข้าคูหากาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกและเจ็ดยกทีมครับขอกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ